ค่ะสวัสดีค่ะอีฟนะคะ วันนี้อีฟมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ จะเป็นเซ็ตกล่องข้าวของ primus นะคะ ตัวนี้ primus meal set นะคะ ก็ที่เห็นอีฟอาจจะมีเป็นสีฟ้า สีเขียว สีแดงจริงมันจะมีหลายสีนะคะ จะมีสีดำมีเพิ่มมาอีกก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในในเซตนี้ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูในเซตนะคะว่าในเซตมีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นฝานะคะ ฝานี้สามารถเป็นจานได้นะคะ แล้วก็มาเป็นตัวที่สองละกันจะเป็นช้อนกับส้อมนะคะ ตัวนี้คือให้มาในเซตเดียวกันเลย คือสามารถแบ่งใช้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนถ้วย หนึ่ง เราดูชิ้นใหญ่ก่อนเนาะแล้วตัวนี้เป็นกล่องเก็บอาหารเราจะเป็นพวกอาหารแห้งของแห้งไปใส่ไว้ในนี้ แล้วก็คือปิดฝาไปได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนที่ใส่เครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นพวกพริกไทยเกลือหรือของแห้งๆเล็กๆอะค่ะ ด้านล่างเขาก็จะมีรูเปิดนี่คือสามารถแบบ ปิดใส่เครื่องปรุงข้างในเกลือเข้าไป แล้วเหมือนเราจะหยดเหยาะใส่อาหารนี้ได้นะคะ ก็เปิดได้3ด้านก็คือมี3ช่องแบ่ง ประมาณนี้ ตัวนี้อาจจะใส่เป็นพวกซอสหรือว่าเครื่องปรุงน้ำปลาอย่างเงี้ยได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเขียง ตัวนี้จะเหมือนสามารถแบบอาจจะตัดได้นิดหน่อย อาจจะเป็นรอยหยัก นิดนึงนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นถ้วยใหญ่ก็เป็น ถ้วยค่ะ เซตที่ให้มาตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด8ชิ้นนะคะ ก็จะมี1เป็นฝา แล้วก็เป็นช้อนค่ะ เป็น ที่ใส่เครื่องปรุง2อันนะคะ แล้วก็จะเป็น ถ้วยแล้วก็เป็นกล่องเก็บอาหารแล้วก็เป็นถ้วยใหญ่นะคะ ก็ไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเซตของ primus meal set นะคะ กล่องอาหารเดินป่าพกง่ายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ